นี่เราอ่ะอย่าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะ เราเคยได้ยินกันอยู่เสมอใช่ไหมครับเวลามีใครพยายามที่จะเตือนเราด้วยความหวังดีอย่าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าซึ่งความหมายของสุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็คือการทำอะไรบุ่มบามโดยที่ไม่ได้มีการตระเตรียมเอาไว้ก่อนเป็นการทำแบบที่ไม่มีแผนแล้วก็ไม่รู้ผลลัพธ์ด้วยมีความเสี่ยงสูงเป็นยิ่งนักแต่ทุกคนทราบไหมครับว่าคำว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยสุ่มเนี่ยมันคือสุ่มอะไรวันนี้เราจะมาหาคำตอบกับเรื่องนี้สุ่มในความหมายของสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเห็นหรืออาจจะดูในทีวีหรืออาจจะเคยจับของจริงเคยใช้ก็คือสุ่มในการจับปลานี่แหละนะสุ่มเนี่ยเวลาเราจะจับปลาใช่ไหมเราก็ย่อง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 ไปแล้วก็สุ่มใส่ปลาเอามือเนี่ยล้วงลงไปในสุ่มเพื่อจับปลาขึ้นมา นี่คือวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนานเพราะนั้นสำนวนที่บอกว่าสุ่มสี่สุ่มห้าคืออะไรทำไมไม่ใช่สุ่ม6สุ่ม7สุ่ม8สุ่ม9ความหมายก็คือว่าถ้าเรามีความชำนาญเรามีประสบการณ์เรามีสัญชาตญาณของการเป็นนักจับปลาเราสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเราจับได้เลยเรียกว่าสุ่มหนึ่งถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นสุ่ม4สุ่ม5คือสุ่มครั้งแรกก็แล้วครั้งที่2ก็แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งที่3ก็แล้วจนถึงครั้งที่4ครั้งที่5แล้วถึงจะจับปลาได้หรืออาจจะจับไม่ได้เรียกว่าสุ่ม4สุ่ม5ทำอะไรแบบไม่มีแผนไม่มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยโบราณเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าคนที่ทำอะไรโดยที่ไม่มีแผนไม่มีประสบการณ์ไม่ศึกษามาให้ดีเรียกว่าเป็นการทำอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามีความเสี่ยงเป็นยิ่งนักในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างดังนั้นวันนี้ก็มาไขข้อข้องใจเรื่องของสำนวนไทยที่เรียกว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าชอบหรือไม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ